คลานเข่าทหารหญิงคลานเข่าเออดูคลานเข่าค่ะแม่เออเออคลานเข่าคลานเข่าคลานไปคลานไปเออเออดูขยับ <laughs> คลานไม่ไหวแล้วก็จะปวดหัวเข่าเหลือเกิน <laughs> เออคลานต่อคลานต่อฮึบฮึบเออคลานเป็นเหมือนกันตัวนี่เออวางเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่ไอ้วิ่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนน้องนางใจเย็นๆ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 นี่พี่เขาเตรียมผลไม้ให้น้องแล้วเอ้าน้องน้องนอนลงเลยน้องมาถึงแล้วน้องทำยังไงโอ้ยน้องนอนตีลังกาเลยค่ะแม่แม่น้องอยากกินแรงนะโอ้ยน้องอยากกินแรงค่ะแม่แม่นั่งลงนั่งลงขอพี่เขานะโอ้โหแม่แม่ FC กลัวไม่ได้กินค่ะพ่อจ๋าหนูนั่งลงแล้วโอ้หนูน่ารักด้วยเออสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่ไอ้วิ่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนน้องนางใจเย็นๆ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 นี่พี่เขาเตรียมผลไม้ให้น้องแล้วเอ้าน้องน้องนอนลงเลยน้องมาถึงแล้วน้องทำยังไงโอ้ยน้องนอนตีลังกาเลยค่ะแม่แม่น้องอยากกินแรงนะโอ้ยน้องอยากกินแรงค่ะแม่แม่นั่งลงนั่งลงขอพี่เขานะโอ้โหแม่แม่ FC กลัวไม่ได้กินค่ะนะคะโอ้ยอยากกินแรงเหลือเกินค่ะแม่แม่ใจเย็นๆใจเย็นๆจะคลานเข่าไปแล้วค่ะแม่แม่พี่เขาเตรียมไว้ให้เตรียมกล้วยไว้ให้นาง
หมดแล้วเลย
โอ้ยเนาะค่ะเนาะแม่แม่ดูขาหลังค่ะดู <laughs> ตุปุอยู่ค่ะเอาแค่กล้วยนะแค่กล้วยนะแตงกวาด้วยไม่ได้นะไม่มีตังค์จ่ายเขานะปลอมตัวเป็นกบน้อยค่ะแม่แม่มาช้อปปิ้งนะคะกินกล้วยอยู่หน้าร้านกล้วยค่ะโอ้โหกบน้อยมากเลยนะคะโอ้ยร้านก็บังมิดลูกนางหมดเลยค่ะมองไม่ค่อยเห็นนะคะแม่แม่กินอย่างอร่อยเลยดูค่ะดูท่านั่งกินเอ็นดูไหมคะแม่แม่ FC ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยเจอกันไม่เคยคุ้นชินกันแต่ถ้ามีของกินอ้วนก็รักทุกคนนะคะนี่ <laughs> โอ้กินอย่างแซ่บเลยดูค่ะแม่แม่มีร้านผลไม้อยู่หน้าบ้านอย่างนี้แล้วทำยังไงดีคะแม่แม่ FC ตั้งใจว่าจะพาเดินเข้าไปในศูนย์คชศึกษาก่อนสรุปว่าไปยังไม่ถึงนะคะล้มตึ้งก่อนดูค่ะดูท่านั่งค่ะ <laughs> ดูขาข้างหน้าเขานะคะแม่แม่ <laughs> โอ้ยจะลุกก็กลัวไม่ได้กินทำยังไงดีทำยังไงดีหิวก็หิวนะคะผลไม้เยอะเด้ข้างหน้าตะอ้วนระวังนะดึงอะไรก็ดึงลูกอย่าดึงทุเรียนเลยงบไม่พอนะ <laughs> เออหนูคุกเข่ากินเลยอ่ะลูกหนูคุกเข่ากินเลยนะเดี๋ยวพี่ขับป้อนเดี๋ยวพี่ขับป้อนนางอยู่โอ้ยหนูนั่งลงเลยค่ะหนูกลัวไม่ได้กินเนาะแน่ <laughs> อย่านะแตงกวานะ <laughs> แตงกวาพี่เขาหลายถุงด้วยไปดึงมาทั้งแผงนั้นก็พอดีแล้วค่ะแม่แม่ <laughs> โอ้ยอาใจเย็นๆจะเปื้อนๆหน่อยเพราะว่าเพิ่งอาบน้ำมานะคะแล้วทีนี้น้องล้มตัวลงนอนเมื่อกี้นะคะข้างหลังก็เลยจะแบบนี้เลยนะคะ <laughs> เหมือนแม่ FC บอกทำให้มอมแมมก็ไม่ใช่ลูกนางเนาะค่ะแม่แม่เดี๋ยวกินกล้วยตรงนี้ถุงหนึ่งเดี๋ยวเอาไปให้พ่อแสนสุขกินด้วยนะคะแบ่งปันกันกินเนาะค่ะแม่แม่ ไปเดี๋ยวเอาไปให้พ่อแสนสุขกินด้วยนะ เด็กน้อย ป้ากลับบ้านป้าลูกป้า กลับบ้านนะ กินหมดแล้วเดี๋ยวเอาอีกถุงหนึ่งไปแบ่งให้พ่อแสนค่ะแม่แม่ FC นะคะเอาน้องอ้วนทำยังไงนั่นนั่นนั่นตาอ้วนระวังนะระวังนะ ไม่อยากกลับบ้าน นางกลับบ้านก่อนลูก แล้วทำไมนั่งลง <laughs> นี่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 ไปกินกล้วยกับพ่อแสนไปหาพ่อแสน เฮ้ยใจหนึ่งก็อยู่ที่นี่ใจหนึ่งก็อยากกลับบ้านค่ะแม่แม่สงสัยกล้วยนะคะ เออ ให้กินหญ้าตรงนี้ก่อนตาอ้วนอุ้ยหญ้าโดนฝน สวยมากเลยค่ะแม่แม่ดูค่ะ เขียวขจีเลย สวยมากเลยโอ้พ่อจ๋าหนูนั่งลงแล้วโอ้หนูน่ารักด้วยเออ ไหนหนูนอนหลับหนูนอนหลับโชว์ด้วยโอ้ยหนูหิวแรงพ่อจ๋าหนูหิวแรงหนูกราบขอเลยหนูกราบขอ <laughs> มาถึงแล้วนั่งลงยกขาเลยค่ะแม่แม่ไม่ต้องสั่งนะคะ <laughs> ในเวลาเขาอ้อนนะคะ เวลาเขาอ้อน โอ้ยดูค่ะ ไหนไหนไหนคลานเข่าคลานเข่าคลานเข่า ทหารหญิงคลานเข่าเอ้ยดูเขาคลานเข่าค่ะแม่แม่เยอะไอ้เยอะอะคลานเข่าคลานเข่า อะคลานไปคลานไปไอ้เยอะไอ้เยอะดูขยับ <laughs> คลานไม่ไหวแล้วพ่อจ๋าปวดหัวเข่าเหลือเกิน <laughs> เอออะคลานต่อคลานต่อฮึบฮึบไอ้เยอะ คลานเป็นเหมือนกันตัวนี่เออว่าไม่ได้นะแม่แม่ไอ้เนี่ยคลานอีกคลานอีกคลานอีก <laughs> เออ อะคลานอีกคลานอีกค่ะโอ้ยไม่ไหวแล้วพ่อจ๋าอยากจะล้มตัวลงนอนเหลือเกิน <laughs> เอ้
นอนหลับเที่ยงคื น
ยน่ารักมากเลยค่ะแม่แม่เวลาเขาเป็นแมวเขาก็เป็นแมวนะคะ แม่แม่เออเวลาเขา ดื้อหน่อยก็เด็กเนาะค่ะ แม่แม่ก็จะซุกซนไปตามภาษานะคะ เนี่ย ลูกนางอ่ะยังนิสัยยังเด็กมากเลยโอ้แม่แม่ แม่แม่ดูรอยที่เขาลากขามานะคะนี่ เนี่ย แต่เขาไม่ได้เจ็บนะคะ แม่แม่ดินตรงนี้เป็นดินร่วนธรรมดาไม่ได้เป็นดินที่แข็งนะคะ เป็นดินบ้านสวนธรรมดาเนาะค่ะแม่แม่ ไม่ได้เป็นดินที่ถมใหม่ ถ้าดินถมใหม่เนี่ยจะแข็งนะคะ แต่อันนี้เป็นดินบ้านเราธรรมดาปกตินะคะ
อ้าวไปไหนลูกมานี่
ไปไหนให้กินหญ้าก่อนก็ได้ค่ะจะกินตรงไหนล่ะ ไปไหนไม่ไปไม่ไปไม่ไป บรรยากาศบ้านอ้วนค่ะ เพิ่งจะมีแดดออกวันนี้ค่ะแม่แม่เนี่ย ก่อนหน้านี้ก็ฝนตกฝนพรำกัน แต่ก็ฟ้ายังมืดอยู่นะคะนี่ ฟ้าก็ยังมืดกันอยู่ค่ะ ไม่กินหญ้าบอกอ้วน ถ้าไม่กินก็ไปกินกล้วยกับพ่อแสนปะ พ่อแสนน่าจะหิวแล้ว เอาอ้วนน่ารักอ้วนโชว์น่ารักเลยเหรอลูกเออ <laughs> อ้วนโชว์น่ารักแล้วอ้วนนั่งลงเลยนะ
เมลอน
โอ้
เมลอนเมลอนเลยเบิ้ลสูงเลย
ไหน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 เมลอนทำยังไงเมลอน
ไปเลยฮึบฮึบฮึบ
ฮึบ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  พุงใหญ่มาก อาจจะไม่ค่อยพลิ้วเหมือนน้องๆเขานะคะแม่แม่เพราะว่าอ้วนเนี่ยโอ้ยแน่นดึบในส่วนของพุงนะคะ เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยอะพอเรียกพ่อแสนแล้วเด้อน้องนางน้องนางหิวเปล่า
โอเค
เฮ้ย
เยอะ
อ่ะพ่อไปหาพ่อแสนแล้วเด้อ <laughs> ดูนะคะแม่แม่ว่าจะทำยังไง ไอ้สงสัยก็สงสัยอยู่ค่ะ เฮ้ยพ่อจ๋า มีอะไรให้กินหรือเปล่าคะดูเขาก้มถาม <laughs> หาพ่อแสนดีกว่า
เกินเยอะกินเยอะ
อุ้ยเขาให้พ่อแสนกินแล้วเด้อ
บอกลูกมามาต้น
ตรงนี้ไม่ได้ลูกตรงนี้มันกลัวมีไอ้ตะปูนะคะ เพราะว่ายายทวดตรงนี้แต่ก่อนเป็นไอ้ที่เขาเล้าไก่นะคะ เล้าไก่ทีนี้กลัวว่าจะมีแต่ตะปูนะคะ ไปกันเลย ให้พ่อแสนกินด้วยค่ะ ไปอุ้ยเหมือนฝนรินอยู่นะนี่ตาอ้วนใช่ฝนรินป่ะนี่ คือฝนรินรินแน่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 โอ้ยน้องนางเปื้อนแม่อีกแล้ว โอ้ย โอ้ยไม่ไปแล้วพ่อจ๋าหนูไม่ไปอานอนเล่น เออโอ้โหโอ้โหแม่แม่ เดี๋ยวนะติดเต็มหัวเราเลยอ้วนแป๊บนึง แม่แม่ FC อย่าว่า over acting เลยนะคะโดนจริงๆค่ะแม่แม่ เอาเลยลูกอ่ะเต็มที่เลย กินกล้วยมาเนี่ยให้พ่อแสนกินอยู่ทางนี้ก่อนนะคะแม่แม่ ลูกนางตอนนี้ยังสนุกจุใจมากเลยนะคะ ฝนเมื่อวานค่ะแม่แม่เอา เต็มที่ไปเลยลูกจ๋าของแม่โอ้ มวนค่ะนี่มวนกรุบ สนุกสนานสำราญใจเลยค่ะแม่แม่ FC เนี่ยค่ะ ลูกนางหนึ่งถุงพ่อแสนก็หนึ่งถุงกินด้วยกันค่ะแม่แม่นี่ก็ไม่มีท่านใดสนับสนุนหรอกนะคะแต่ว่าก็ซื้อให้ลูกกินค่ะแม่แม่ FC โอ้ย ตุปุอยู่ดูค่ะแม่แม่ FC น่ารักจังเลยเด็กน้อยคนนี้
อาบน้ำเมื่อกี้นะลูก
<laughs> เพิ่งอาบน้ำมาอย่างสวยพออาบน้ำให้ครึ่งชั่วโมงนะคะลูกนางมาตีลังกาเหมือนเดิมแล้วค่ะแม่แม่โอ้โห อือหือ เอาโอ้โห <laughs> เอาเต็มที่ไปเลยลูกจ๋าของแม่เออ ลุยเลยจ้ะลูก สุดพลังไปเลยจ้า อือหือ <laughs> โอ้ โอ้โห อ้วนเต็มหน้าเราเลย อ่ะกล้องก็จะเบลอๆมัวๆหน่อยนะคะแม่ๆเพราะว่า โดนโคลนนะคะโดนโคลน ดูแม่ๆดูตรงนี้ตรงนี้มีแต่รอยของอ้วนที่เขาเล่นแล้วด้วย <laughs> ลื่นตรงเนี้ยเอารถเข้าไม่ได้แล้วแต่อ้วนติดหล่มแน่เนี่ยตรงเนี้ยค่ะเนี่ยใช่ใช่ เพราะว่าอ้วนเขามาเคลียร์พื้นที่ให้กับพ่อจ๋านะคะ ตอนนี้รถยังเข้าทางในนี้ไม่ได้ค่ะ ต้องเก็บอึดๆลูกๆออกมาแล้วก็ให้เขาเอาขึ้นรถต่างหากถ้าเอาถอยรถไปไม่ได้เออ
ลุกลุกลงมา
พอล้างแล้วว่ะอ้วนเออ
มาแล้วเออ
เอา หนูไม่ไปหนูไม่อยากลุกพ่อจ๋าหนูนอนหลับเด้อนอนหลับเด้อนอนหลับนอนหลับจริงไหมจ๊ะ1
ไปเลยมามา มาเร็ว
2 3 4 5 เอ
ว้า
อ หนูไม่อยากลุกเนาะ เขาเล่นโคลนเนี่ยเขามีความสุขมากเลยนะคะแม่แม่ นี่ดูดู เหมือนอึ่งอ่างอะ <laughs> อ้วนตุ๊ปุอยู่ค่ะแม่แม่ FC ช่วงนี้มันเป็นช่วงพายุนะคะเขาว่าเข้า 4-5 วันนี้น่าจะ ได้เลิกออกแล้วละมั้งคะนี่แม่แม่เนาะค่ะเนาะ อ้วนเล่นทุกวันเลยค่ะอดใจไม่ไหวเดินไปไม่ถึงพ่อแสนสุขนะคะแม่แม่แข้งขาอ่อนแรงก่อนนะคะ
กล้วยไม่หิวเลยกล้วย
<laughs> หยุดกินกล้วยเลยค่ะได้เล่นโคลน นะคะ เขาเล่นได้ทั้งวันนะคะแม่แม่ FC เล่นได้ทั้งวันนะคะ <laughs> แต่ ให้ช้างเล่นโคลนเนี่ยดีต่อสุขภาพเขาด้วยนะคะแม่แม่แต่ว่าก็ต้องเป็นดินที่ไม่มีสารเคมีเนาะค่ะไม่มียาฆ่าแมลงไม่มีอะไรที่แบบ จะทำให้เขาเกิดแบบ อันตรายเนาะค่ะแต่ว่าดินที่บ้านเราเนี่ยรับประกันว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะแม่แม่ <laughs> ตอนนี้ก็เดี๋ยวพาอ้วนอาบน้ำอีกรอบนึงค่ะแม่แม่เมื่อกี้เพิ่งอาบเสร็จนี่อาบใหม่อีกแล้วนะคะ <laughs> โอ้ยตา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 ยอะยังไงเดี๋ยว <laughs> อดคำไม่ได้ค่ะแม่แม่เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะวันนี้ผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะเดี๋ยวมาเจออ้วนใหม่นะคะแม่แม่ ดูค่ะดูให้แม่แม่ดูว่าอ้วนเล่นเป็นยังไงนะคะ โอ้เต็มที่เลยค่ะอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะแม่แม่ FC สวัสดีค่ะ